ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีครับ วันนี้เราก็มีบอนสีเล็กๆน้อยๆนะครับมาแบ่งปันนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับคลิปเมื่อวานนะครับ ก็ช่วยให้ผม ได้ ปลอดภัย <laughs> จากการตัดน้ำตัดไฟ ครับยังไงก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ลูกค้านะที่เข้ามาช่วยเหลือ เอฟบอนสีนะครับผมครับ วันนี้เราก็มาค่ำๆนะครับผมนะฮะ ก็บางท่านก็ดูวอลเลย์บอลกันฮะโอลิมปิกกันครับ ครับค่าจะส่ง30 บาทนะครับผมนะครับ สำหรับท่านที่โอนนะครับ ลูกค้าใหม่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ครับอยากมีคนติดตามครับ ครับเดี๋ยวเริ่มต้นจากตู้นี้ก่อนนะฮะ ไม้เมล็ดครับผมศิลาหุ้มทองครับ หลอดใหม่อยู่นี่นะลูกค้าครับ ครับแบ่งอยู่ที่80 บาทครับผม ครับอันนี้ก็ไม้เมล็ดครับ ครับ ไม้เมล็ด ด่างนะครับผมนะฮะ ก็หลอดใหม่อยู่นี่ครับครับยังไงก็ คลิปนี้นะครับ เอาสัก150 บาทนะครับผมนะ ครับต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดชิ้นผ่านะครับเป็นลูกปีศาจแดงนะครับผม ครับกระถางนี้นะครับผม แบ่งอยู่ที่100 บาทครับผมนะฮะ กระถางนี้ก็ ลูกปีศาจแดงเหมือนกันนะครับ100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับ ครับมีด คนละแม่กันนะครับแต่ก็เป็นลูกปีศาจแดงแล้วกัน นะครับ อันนี้อีกแม่หนึ่งฮะ ก็มันมีสองต้นสามต้นเนาะผมก็ผ่า <laughs> ลูกปีศาจแดงทำไม คนละแม่นะครับครับ อันนี้เป็นพันธุ์ใบป้อมนะครับผม ออกป้อมป้อมนะครับผม ใบกลม กลมกลมป้อมป้อมใบไทยครับผมนะฮะแล้วก็ด่าง ทั้งหมด3สีครับคุณลูกค้าครับ นะฮะ ก็ไม้ตัวเองนะครับแบ่งเขาก็ หน้าไม้นี้ก็น่าจะ ขายกันหลายตังค์อยู่นะครับนะฮะ ที่ไลฟ์สดกันนะ เราปล่อยคลิป YouTube กันนะครับ โอ้ดูนะฮะ ครับ กระถางนี้นะครับ100 บาท100 บาทนะครับอันนี้ ออกจากใบไทยใบ ยาวๆนิดๆนะ ครับ อ่ะ นี่ก็ลูกหนุมานนะครับผมนะครับสวยสวย จึ้งจึ้งนะครับผมนะฮะด่างดีเหลือเกินนะครับ ยังไงก็ขอใครท่านใดเอาไปเลี้ยงนะครับผมถ้าเลี้ยงนอกตู้ก็ ขอแสลมสัก70นะครับผมนะฮะ <laughs> ครับไม้เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับผมก็ ประมาณว่าเลี้ยงนอกตู้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวก็เปิดเข้าเปิดออกอยู่ไงนะครับผมนะ ครับเป็นงานหน่อนะครับผมครับกระถางนี้ขออยู่ที่200 บาทนะครับผมเป็นงานหน่อนะฮะ ไม้เมล็ดหนุมานนะครับผมด่างพะยะค่ะ อ่ะต่อมาก็ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะฮะ โอ้ด่างดีเหลือเกินใบยาวออกเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วทรงคอมแพคด้วยนะครับผมกระถางนี้ตอบโจทย์คุณป้า คุณลุงคุณป้าหรือเปล่านะครับผมไม้ทรงเตี้ยด้วย ครับน่าเลี้ยงจังเลยครับขอ210 บาทนะครับผมโอ้ดิน หนักจังเลย ครับ ต่อมาก็ศิลาแยกหน่อนะครับศิลาหุ้มทองแผงแยกหน่อนะครับผม ขออยู่ที่ ต้นใหญ่แล้วเนาะ150 บาทนะครับผมนะครับ ครับงานหน่อโหนี่โป้มือนะครับ อย่าคิดมากนะครับผมเพราะมันเป็นงานหน่อนะครับกำลังโตกำลังพุ่งนะครับ150 บาทนะครับผม เนี่ยลูกปีศาจแดงกับเกาะเกร็ดนะครับผมนะฮะ ต้นเนี้ยนะ อย่างสวยเลยผมเอา250นะครับท่านใดเอานะครับผมนะฮะ ไม้เมล็ดปีศาจแดง250 บาทคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนะครับผม ช่วยอุดหนุนผมหน่อยนะโอ้โหเนาะหลอดใหม่เขาน่ารักจังนะครับ250 บาทไม่ใช่หรอครับ น้องมาลงหัวแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปจดชื่อกันนะครับ นะฮะ โอ้ นี่ขนาดไม่ใช่หน้าหนาวเนาะ เหลืองทองส้มเข้าดีจังเลย นะฮะแล้วก็ว้าวชมพู สงสัยไปแอบมองเขาเรียกอะไร แม่ฟ้าหลวงเนาะ <laughs> ครับผมนะครับ250 บาทไซส์ใหญ่แล้วนะฮะ ผมจะเอาแพงก็กลัวขายไม่ได้นะฮะแล้วเมื่อวานก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ช่วยผม นะฮะ อ่ะไม้เมล็ด ไม้เมล็ด ครับ เอาไปลุ้นดูนะครับผมนะครับ ไม้เมล็ดศิลานะฮะ กับเพชรราชานะครับผมนะครับจักออกไปทางไหนนะฮะ ขอกระถางละ100นะมี2กระถางนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ด ขอ200 บาทครับผมนะฮะหูหลอดใหม่ จึ้งจึ้งเลยเนาะหลายสีเหลือเกิน ครับ200 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมี อ่ะอันนี้ไม้เมล็ดอีก ไม้เมล็ด ไม้เมล็ดเป็นลูกของเทวาสุวรรณกับ อะไรอ่ะ มงคลปฐมนะฮะ เม็ดไม่ค่อยออกว่ะเนาะลูกค้า เอาไป 110 บาทนะครับผม ครับอันนี้ไม้ F ไม้ F ไม้ F ก็ต้องเก่งนิดนึงนะฮะไม่ได้กำไรก็ขาดทุนนะฮะตอนนี้อัษฎาวุธไม่เป็นไรครับศิลาหุ้มทองแผงนะครับศิลาหุ้มทองแผงกระถาง8นะครับ เอาไป 1,100 นะครับผมนะครับ 1,100 คือน้องเริ่มออกม่วงแล้วนะครับผมเพราะหน้าม่วงขายกันกระถาง6ก็ 1,800 นะครับผมนะฮะแต่เนี้ย ม่วงมาช้าเหลือเกินนะแล้วเราใจร้อน กระถาง8แล้วด้วย เอาไปจัก 1,100นะครับผมถัง8เห็นแก่ค่าน้ำหนักเด้อลูกค้า กระถางนี้เป็นไม้เมล็ดซินผ่าเป็นมีดแรกนะครับผม มีดแรกของต้นนี้นะที่ต้นแรกด้วยนะฮะที่ปล่อยนะครับอันนี้หลอดใหม่เดี๋ยวชี้หลอดใหม่หลอดใหม่ยังกลางไม่เต็มที่นะครับผมนะครับ หลอดนี้มาก็เนาะ คือผมผ่าชิ้นใหญ่ครับผมนะฮะผมกลัวไม่ขึ้นนะครับแต่ลืมไปว่าหน้าฝน อุ้ยหลอดใหม่กำลังจะมาด่างแบบนี้เนาะ ไม่มีหลุดนะครับผมนะครับนะ แล้วเราไปเป็นไม้ใหม่ๆนะครับผมนะครับเป็นไม้ใหม่ๆ ตรงนี้คือผมไม่อยากคุยนะ อ่ะคุยท่านหน่อย <laughs> ดารานพรัตน์มีส่วนนะฮะทำให้ก็กำเนิดเกิดมานะครับผมนะครับ แล้วก็ผสมกับไม้ด่างนะครับผมนะฮะ โอ้โหกระดูกนะ กระดูกแตก450นะครับมีดแรกของอัษฎาวุธนะครับเอาหน่อยเอาหน่อยใครอยากได้นะครับ เดี๋ยว เรามาแบ่งงานหัวนะ ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย1ถาดกับอีก2ต้นเนาะอันนี้เป็นงานหัว นะครับได้ข่าวว่า FC อยากทำนะอุ้ยผมนั่งไม่ได้นั่งชนนะผม เป็นไม้เลี้ยงนอกตู้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับลูกค้านะครับ นะ8กระถางวันนี้นะครับแบ่งให้นะครับผม นะครับใครที่ว่า เซียนผ่านะครับผมนะครับเอาไปผ่า ไม้6-7 เดือนนะครับผมไม้6-7 เดือนจาก8นะครับจากถัง8ลงมาให้อยู่ที่ถัง6นะครับก็คือว่าเราอยากแบ่งอยากขายถูกๆนะครับผมเพราะว่าศิลาหุ้มทองเนี่ยแผง มาแรงนะครับและตอนนี้ ผมรับประกันเลยว่าผ่าทันนะครับ ยังดังยังแบบแข่งหน้ากันอยู่เลยนะครับผมแล้วตอนนี้ บอกเลยนะว่าใหญ่กว่าเหรียญ10ทุกต้น อัษฎาวุธ8ลง6และแบ่ง แล้วศิลาหุ้มทองผมก็น่าจะแผง ใบก็ บางอันก็ป้อมป้อมเพราะอะไร ป้อมเพราะว่า ออกจากตู้มา ก็2 เดือนเตี้ยเลย ถ้าเกิดใคร วิธีต่างกันนะลูกค้าผมมีวิธีอย่างหนึ่งคือผมยอมให้เขาขี้เหร่แต่ผมต้องการให้เขาเตี้ยแล้วก็ลงหัวก็เอามาโหลดนะครับเลี้ยงได้4 เดือนด่างดีหรือด่างดีเราออกนอกตู้เลยแล้วเตี้ยเลยนะครับผม นะครับถ้าเกิดกลับเข้าไปในตู้อีก สูงอีกมั้ง <laughs> นะครับดูศิลาแต่ละอันของผมนะครับ นะครับอันนี้เป็นงานหัวนะไม่ว่ากันก้านแข็งดิก ก้านดำทุกตัวเอ้ยทุกต้นคุณลูกค้านะฮะเพื่อนๆพี่ๆคุณลุงคุณป้านะครับผมที่เห็นนี่ไม่ใช่ว่า เพชรแสงมณีนะ ศิลาแผง ของอัษฎาวุฒิ ดูดิ หลอดใหม่ โอ้เผือกเต็มข้อเลย หลอดต่อมาใบต่อมาโอ้ฮับเครื่องนะครับ คือเขามีคือ น้องมาเลี้ยงนอกตู้ปุ๊บนะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย เขาเรียกว่าน้องยังไม่ลืมตู้ก็เลยว่า มันด่างดีแล้วคราวนี้ออกนอกตู้ปุ๊บ ฝนครึ้มๆสัก โอ้อย่างที่เรียนไปนะครับว่า2 อาทิตย์แล้ว แดดไม่ออกเลยนะ ตัวเนี้ย น้องมาแบบนี้เลยนะจากที่ว่าน้อง ตัวเนี้ยด่างดีนะครับผม นะครับแต่ผ่าออกมาไม่แน่ใจนะ ว่าจะติดแม่มากน้อยขนาดไหนแล้วแต่รับประกันว่าไม่มีหลุดผ่าต้นนี้นะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ แบ่ง250นะครับผม ขายตามหน้านะตัวนี้เป็นตัวแบบป้อมปล็อกป๊อกแล้วหูยาว ไม่ใช่ว่าเป็นยอดมงกุฎนะศิลาหุ้มทองนะครับผมก็บอกแล้วเขาว่าพันหน้านะฮะศิลาหุ้มทองพันหน้านะ แล้ว ต้นเนี้ย ผ่าผมมั่นใจนะตามประสบการณ์ ผ่าลูกออกมาดีๆนะครับผม นะครับศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับกระถางนี้ขอไม่เช็คหัวแล้วไม่ใช่อะไรอัษฎาวุฒิเช็คหัวแล้วแต่ละหัวบึ้มๆทั้งนั้นเลยกระถางนี้เอาไป350นะครับผม เนี่ย ทำไมมันไม่บอกราคาต้นนี้ไหม <laughs> ลูกค้าค่อยๆไล่นะค่อยๆไล่ ไม้คัดนะ อันนี้ก็อีกหนึ่งต้นนะครับผม ใบเนี้ยเขาเรียกว่าตากแดดตากฝนตากแดดตากฝนนะ หลอดต่อมาเกือบหลุดแต่ทุกต้นน่ะด่างเหลืองทอง ทุกต้นของผมนะครับและเหลืองทองนี่แบบมีส้มมี นะครับผมสลับหน้ากระถางนี้350นะครับผมนะครับ ที่ว่าเขามีดเดียวกันหมดเลยนะครับผมแต่ศิลาเขาแบบแผงนะฮะกระถางนี้หมายความว่า ผมกลัวว่าคุณลูกค้าไปทำ อาจจะ เนาะ แต่ก็เนี้ยยืนยันแบ็คเฮดเลยนะครับผมนะครับว่าหลอดใหม่เนาะ การันตีได้นะครับผมหัวเท่ากันเกือบทุกต้นนะฮะและรากก็ อาจจะมีแบบ อันนั้นบ้างแต่ผมก็ทำความสะอาดให้ก็กว่าจะออกขายก็1 อาทิตย์แล้วก็เลี้ยงนอกตู้เหมือนเดิมนะฮะคุณลูกค้าได้ไปก็เลี้ยงนอกตู้ได้สบายเลยนะอัดแดด อย่าไปถึงแดด100เลยนะเอาสักแดด 60% นี่ผมก็ไม่เข้าใจนะอ๋อ ไม่ใช่เอาแดดสัก 80% นะผมพูดผิดคือแดดอาจจะแรงหน่อยเพราะศิลาหุ้มทองนะทนแดดนะครับผมนะกระถางนี้นะครับผมนะกระถางนี้ขออยู่ที่ เนาะส้มพอปันออปติมัสเลย แล้วหัวเนาะ งานหลักร้อยอย่างนี้นะก็คือว่า เอาเถอะนะครับผมตัวนี้ขอ400ครับผม นะครับ มันเป็นน้องเป็นงานหัวหมดอ่ะคือซื้อไปคุ้มค่าครับผมนะครับนี่ก็เนาะครับผมแต่ตัวเนี้ย ผมผ่าไปนานแล้วนะครับผมต้นนี้นะครับผมผ่าไปแล้วแต่ดันแม่บ้านเขาหยิบมาอ่ะต้นนี้เป็นอีกหนึ่งหน้านะครับผมและเรื่องเม็ดสีนะครับผมนะครับ ใบนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคือเราซื้องานหัวไปทำกันวันนี้นะครับผมศิลาแผงนะครับ กระถางนี้เป็นอีกหนึ่งหน้านะครับผมที่เม็ดก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับผม นะฮะ เม็ดไม่ได้เหมือนกันนะเม็ดนะ ใบบางต้นก็ไม่เหมือนกันเนี่ยอย่างเงี้ยใบแบบนี้ อย่างนี้ใบแบบนี้นะครับผมกระถางนี้นะครับ หัวบักใหญ่ทุกต้นนะครับผมนะครับ คือเกินเหรียญ10หมดแล้วอ่ะนะได้ก็ผมว่าถ้าฝีมือถ้าผ่าชิ้นเล็กก็20ขึ้น ถ้าผ่าแบบโหดๆอย่างผมแล้วก็ชิ้นละนิ้วก้อยนะครับผมหรือนิ้วโป้เลยอ่ะนะครับ ก็อาจจะได้10กว่าเนาะอ่ะ กระถางนี้อ่ะกระถางนี้ปล่อยเลยนะครับผมปล่อยอยู่ที่350นะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็350ลูกค้าฟังดีๆนะอัษฎาวุฒิกลับไปกลับมาต้องกราบขอประทานอภัย แต่มีตัวเนี้ย นะต้นเนี้ย แผงเหมือนแบบเนาะใบเนี้ย แค่ใบเดียวเนี่ยนะเอาว่าแค่ใบเดียวแล้วก็ไม่ต้องเกี่ยวกับหัวนะ กระถางนี้นะครับผม ผมว่ามูลค่านะ ไม่น่าต่ำกว่า 2,000 ขึ้นนะครับผมนะครับ อ่ะแต่ผมให้500นะกระถางนี้500 บาทนะครับผมนะครับ เพชรแสงมณีนะครับผมหรือว่าออปติมัสหรือว่านะ เจอใบนี้ใบเดียวอยู่กึกเลย นะ500นะครับผมและเหลือต้นสุดท้ายนะครับผมเป็นต้นใบไทย ศิลาหุ้มทองใบไทยเนื้อนี่เนียนกิ๊บเลยนะครับผมนะครับ นะงานหัวทั้งนั้นนะครับผมนะ350สะดือจุ่นด้วยนะลูกค้านะครับต้นนี้ต้องกราบขอประทานอภัยต้นนี้เป็นไม้จอมนะครับผมเป็นไม้จอมใครที่ชอบเลี้ยงไม้จอมเอาไปนะผมให้อยู่ที่250นะครับผมนะครับก็ผ่านานพอสมควรแล้วนะครับผมแต่ก็คือเป็นงานเลี้ยงนอกตู้ลูกค้าก็จะประมาณนี้แหละ พ่อสุทธิโชคก็ชอบจังนะไม้จอม แล้วดูดีหน้าเทพ250นะครับ อันนี้ก็350นะเม็ดแบบนี้ อันนี้ก็350เม็ดแบบนี้และใบแบบนี้นะศิลาหุ้มทองทั้งนั้นนะครับผมนะครับ เดี๋ยวมาต่ออีกนิดนึง15นาทีแล้วอัษฎาวุฒิชอบ ไม่ต้องแล้วมั้ง เอาเท่าที่ได้แหละยุงก็กัดด้วยนะ โอ้บ่เห็นตัวเนี่ย ไม้กระถางนี้เอาไปทำจำนวนนะครับผมนะครับ นะฮะ ก็คือว่า ต้นแบบนี้ด่างแบบนี้เป็นไม้เมล็ดนะลูกค้าเป็นไม้เมล็ดกระดูกดำๆนะครับผมนะครับและก็ด่างเหลืองทองนะครับผมนะครับ คือ บางอันก็ด่างชมพูนะลูกค้าแต่อันนี้เหลืองทองเข้าเขาเรียกว่า อายุเขาเยอะนะครับผมแบ่งอยู่ที่350นะครับผมกระถางนี้งานหัวนะครับผม ต่อมาก็อันนี้ก็งานหัวนะครับผม นะ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมเป็นไม้เมล็ด คือ อันนี้ต้นแม่ใบเดียวนะอย่าโกรธกันนะครับผมนะครับไม้เลี้ยงนอกตู้นะครับผมไม้เลี้ยงนอกตู้แล้วก็พร้อมหน่อนะครับ หน่อห่างๆนะครับหน่อห่างๆก้านดำนะก้านดำ คือเท่าที่จำได้นะครับผมรับน้องมาก็2 ปีแล้วนะครับผมหมายถึงว่า ไม้หน้าแบบนี้นะครับผมรับมาเข้าสวนก็คือ2 ปีแล้วนะครับผมคือเป็นลูกของ ไม้ใบ อะไรนะผมจำไม่ได้ เอาไม่ต้องคิดแล้วผมนึกไม่ออกนะฮะกระถางนี้นะอันนี้ต้นแม่นะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่450นะครับผมนะครับ450 บาทนะครับผมนะครับ ได้หน่อไปหนึ่งต้นนะครับผมนะครับหน่อไปหนึ่งต้นนะครับผมนะฮะ450 บาทกระถาง8ไม่ใช่เลยลูกค้านะฮะก็เลยว่า450หน่อยนะฮะ ต่อมาก็ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดกระถางนี้นะลูกค้ากระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมนะครับเป็นงานหน่อนะครับเป็นไม้เมล็ดงานหน่อต่อมาเอาใบหอกนิดนึงใบหอก จริงๆอ่ะน้อง ไม่ใช่ใบหอกนะต้นเนี้ย เป็นใบไทยแต่ครั้นี้น้องแผงกลายเป็นใบหอกนะครับไม่นิ่งยังไม่นิ่งขนาดโดนมีดแรกนะยังไม่นิ่งนะดูนะครับ ดูนะฮะ เป็นไม้ด่างลูกณเมืองนนท์นะครับผมณเมืองนนท์นะครับผมนะครับ นะฮะเป็นลูกของณเมืองนนท์นะครับผมน้องยังไม่นิ่งนะกลายเป็นใบหอกไปเฉยเลยต้นอื่นใบไทยต้นนี้ใบออกหอกหอกนะครับผม ไม่รู้หักหรือเปล่ากระถางนี้แบ่งอยู่ที่100 เดียวนะครับผม100 เดียว กระถางนี้ไม่ใช่ลูกณเมืองนนท์นะครับผมนะครับแต่เป็นไม้ด่างนะครับผมไม้ด่าง จะล่อนทำไมอัษฎาวุธงงไปหมดแล้ว นะ กระถางนี้แบ่ง50 บาทนะครับผม50 บาทนะครับผมไม้ด่างกระถางนี้เป็นไม้ด่างม่วงนะครับผมใบไทยใบหอกนะครับผมนะครับแบ่ง50 บาทนะครับผม ต่อมาเป็นไม้บีดนะครับผมไม้บีดนะครับโตขึ้นโตขึ้น กระถางนี้นะครับเอาไปเลี้ยงนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผม อันนี้เป็นไม้รุ่นเก่านะครับผมเป็นไม้รุ่นเก่าเป็นไม้เมล็ดผมนะครับผมนะ ก็กระถางนี้นะครับ ผมแบ่งให้100 เดียวนะครับผมแบ่งให้100 เดียวนะครับกระถางนี้ไม้ด่างเหลืองนะครับผมใบไทยนะครับผม นะ ด่างนะครับไม่ใช่ไม่ด่างด่างทุกใบนะครับผมนะฮะ แล้ว น้องยังเป็นไม้เมล็ดอยู่นะครับ <laughs> อันนี้ไม่ไปนะเมื่อวานปล่อย120 บาทไม้เมล็ดเหลืองทองเป็นหน่อด้วย ขอ100 เดียวนะครับผมนะครับขอ100 เดียวนะครับ อันนี้ก็ไลฟ์ไปแล้วเนาะก็คือว่าเอาเท่านี้แล้วกันกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผมที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับ ค่าท่านใดไปทางก็เนาะ ท่านใดไปทางก็50 บาทนะครับผมนะครับผมจะยอมแบบนะอยากให้คน ได้ไม้ในราคาที่ ถูกๆนะครับผม ค่าใช้จ่ายก็แบ่งกันนะครับผมนะครับผมเอา30 บาทท่านโอนนะครับท่านปลายทางผมเอา50 บาทนะครับผม แล้วก็ไม่มีบวกเพิ่มนะบางคนก็เอาบวกเพิ่มกันนะครับผมนะครับแต่ผมว่าก็สีจะขี่ คนเลี้ยงบอนสีด้วยกันเกินไปนะครับผม แม่บอนใบหอกผมกำลังสะพลัดเลยนะครับผมกำลังคัดแบบผมจะตั้งซื่อครับผมนะครับ นะฮะไม้ชิ้นผ่ามีดแรกผมครับวันนี้กราบขอบคุณนะครับที่ดูจนจบคลิปนะครับผมฝากกดติดตามผมบ้างนะครับผมนะครับกดแบบอะไรนะตัวยกโป้ให้อ่ะผมชอบครับผมนะฮะผมมีกำลังใจครับผมนะฮะ <laughs> เอาจริงนะครับผม คนปลูกบอนนะฮะก็แบ่งบอนกันอย่างนี้นะครับผมนะฮะเวลาใครเข้ามากด ถูกใจอะไรเงี้ย ดีใจครับผมนะฮะก็มีแรงทำต่อฮะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับผมครับสวัสดีครับ